เสียงเพลงแล้วอืมเนาะ
ค่ะ
หายากนะคนที่จะร้องได้เสียงเพราะอย่างนี้ แล้วทำงานอย่างนี้โดยที่ว่าเราไม่อายใคร
อืม <chuckles> ไม่ ไม่อายค่ะ เป็นงาน เป็นงานที่ใจรักค่ะ ใจรัก
อ่า
แล้วก็เต็มใจทำ
ใช่บางครั้งเขาไม่ให้แค่เดินผ่านไปผ่านมาแต่เราได้ เหมือนให้เขาฟังนิดหน่อยมันมีความสุขนะ
เรามาหาคน
เสียงเพลง
คุณคะ เรามาหาคนช่วยฟังค่ะ
เออใช่ เรามาหาคนฟังเราไม่ใช่ว่าเออต้องการร่ำรวยกับทางฟังตรงนี้
แต่เรา เรา เราทำเราทำเลี้ยงชีพค่ะคุณ
ใช่ไหม
เราไม่ได้ อ ทำงานอดิเรกนะคะ อันนี้คืออาชีพหลัก
อาชีพหลัก
เป็น เป็นสาวแก่ตัวคนเดียวค่ะคุณ
ดีแล้วดีแล้วเนี่ยแหละให้ความสุขทางเสียงเพลง
โอ้โฮ คุณ
ทำร้องไปเรื่อยๆค่ะ
ขอบพระคุณมากนะคะ คุณใส่ทีหนึ่งเล่นเอาเราขนลุกเลยค่ะ
คือพอ
<chuckles>
คือเราก็ไม่ใช่คนรวย
เรานึกว่าคุณจะ
แต่บางครั้งเนี่ย
คุณถือมาเยอะ เรานึกว่าคุณจะแบ่งใส่ใบหนึ่งอะค่ะ
ตั้งใจกลับไปเอามาใส่ทีเดียวจะให้ทีเดียวทีทีหน่อยบางครั้งอ่ะ
<chuckles>
มันมันต่ออายุได้ไม่เยอะถ้าเกิดให้เนี้ยเออเลยน้ำพอซื้อข้าวกินได้จานหนึ่ง ถ้าพูดถึงนะเออข้าวจานน้ำขวดให้ยี่สิบบาททำอะไรได้ ใช่ไหม
แต่ว่า ค่ะ ถึงแม้ ค ใครจะให้มากให้น้อยเนี่ย เปิ้ลก็คือหาหลาย ๆ รายสะสม เปิ้ลก็ได้ข้าวเป็นจานเหมือนกันนะคะ
ใช่แต่ทีเนี้ยเออเนี่ยวันเนี้ยกูได้จานแน่นอนเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าได้อีกสักจาน
<chuckles>
เราจะได้มีกำลังใจไม่ใช่ว่ากินจานนี้หมดแล้วพรุ่งนี้เช้ากูจะกินจานไหนวะ
เงินคุณได้ครึ่งกระสอบแล้วค่ะ <chuckles> ขอบพระคุณค่ะ
โอ้ขอบคุณมากไปแล้วไปแล้วค่ะ
ขอให้ทำมาค้าคล่องค่ะ
ค่ะเช่นกันค่ะ